อีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกนะครับนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ก็ได้พูดถึงเรื่องของมติที่ประชุมครม.ที่ให้หน่วยงานราชการทุกหน่วยนะฮะ ตั้งเป้าลดการใช้พลังงานไฟฟ้าและเชื้อเพลิงให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นับจากนี้ไปนะครับก็กรณีสืบเนื่องมาจากที่ทางพม่าเขาจะ หยุดซ่อมบำรุงแท่นขุดเจาะท่อก๊าซธรรมชาติในช่วงระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง เมษายนนะครับแล้วก็จะหยุดส่งก๊าซก็ทำให้ กระทรวงพลังงานคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดปัญหาวิกฤตทางด้านไฟฟ้าในช่วงนั้นนะครับ โดยเป้าหมายที่ว่านี้นะครับ ทางที่ประชุมครม.บอกว่าหากหน่วยงานใดมีค่าใช้จ่ายในด้านไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ถือว่าไม่เป็นไปตามเป้า
อืม
จะดำเนินการโดยการให้สำนักงบประมาณเนี่ยปรับลดงบประมาณในปีต่อไปทันทีอันนี้คือบทลงโทษนะฮะแล้วก็บอกให้เปิดเปิดแอร์
อืม
ในอุณหภูมิที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา อย่างลิฟต์นะฮะลิฟต์ก็ให้ใช้เป็นเป็นบางเวลาเท่าที่จำเป็นยกตัวอย่างเช่นอาจจะแบบเปิดลิฟต์แบบชั้นชั้นแล้วก็เว้นชั้นอย่างเงี้ย
เออ เออไม่จอดทุกชั้น
อ่า ใช่ แล้วก็ให้ลดการใช้น้ำมันนะฮะ แล้วครม.บอกว่าเดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนด้วยการไม่ใส่สูทในระหว่างการประชุมครม.คือถอดสูทออก
อันนี้ก็มุกเดิม
อันนี้มุกเดิมเพราะว่าใช้กันมาหลายหลาย
มุกเดิม
ครับ
ครม.แล้ว
เลยเดี๋ยวสักพักก็ใส่สูท ก็กลับมาเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะ
เออ
ก็ช่วยกัน รณรงค์นะครับในเรื่องนี้เพราะว่า
ครับ
วันนี้ก็มีข่าวคราวมานะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของทางพม่าใช่ไหมฮะเขาจะ หยุดปิดปรับปรุงเรื่องของแหล่งผลิตก๊าซของเขานะครับ สี่ถึงสิบสอง เมษายน วันนี้ก็ มีข่าวจากรองกรรมการผู้จัดการใหญ่แยกก๊าซธรรมชาติบริษัทปตท.จำกัดมหาชน คุณชาครีบูรณกานนท์นะครับ บอกว่าปตท.เนี่ยได้เจรจาหลายรอบ กับทางพม่าแล้วนะฮะแหล่งยาดาน่านี่แหละ แต่ว่าทางทางพม่านั้นเขายืนยัน ว่าเขาจะยังคงปิดปรับปรุงในช่วงนั้น
ครับ
สี่ถึงสิบสอง เมษายนนะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะที่คุณที่คุณชาครีออกมาให้ข้อมูลว่าเคยมีการคุยกันแล้ว
ครับ
นะเคยมีการคุยกันหลายรอบแล้วด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดจะคุยกันจากนี้ไปเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องระดับผู้ใหญ่เลยนะฮะจะเป็นระดับรัฐมนตรีจะเป็นระดับนายกหรือไงก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าล่าสุดยังยืนยันนะครับว่า แหล่งก๊าซในยาดานาของพม่านั้นเขาจะปิดปรับปรุง สี่ถึงสิบสอง เมษายนนะครับซึ่งวันนี้ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับท่านสุทัศน์ปัทมสิริวัฒน์ก็บอกว่าก็จะมีผลกระทบต่อแรงดันไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้และกรุงเทพนะฮะเนื่องจากว่า อาศัยไฟฟ้าจากทางภาคตะวันตกเป็นหลักซึ่งวันที่ สี่ถึงสิบสอง เมษายนในพื้นที่บางส่วนในภาคใต้และกรุงเทพ อาจเกิดปัญหาไฟฟ้าตกบ้างนะฮะเช่นอาจจะมีแรงดันไฟฟ้าต่ำกว่ามาตรฐาน สองร้อยยี่สิบ โวลต์แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ออกแบบมาเพื่อรองรับแรงดันไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยได้นะครับก็มั่นใจว่าจะไม่รุนแรง เป็นการถึงกับมีไฟดับในเป็นวงกว้างไม่ถึงขนาดนั้นแต่จะมีไฟตกนี่ท่านผู้ว่าการกฟผ.บอกนะฮะ
อื ม
ครับ
อืมอืม ตัวเลขในเรื่องนี้จำง่ายๆนะครับว่า
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งผล ต่อปริมาณก๊าซที่จะส่งมาที่ไทยเนี่ยนะฮะหายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเนี่ยนะครับส่งผลกระทบต่อการผลิตไฟฟ้าในไทยหายไป หกพัน เมกะวัตต์
อ่า
หกพัน เมกะวัตต์ตอนนี้เราเอานู่นมาใส่เอานี่มาใส่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ได้มาแล้วประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์
อืม
ที่ยังหายอยู่เนี่ยนะฮะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเขาจะลองไปคุยเพิ่มเติมนะฮะหารือกับทางกระทรวงเกษตรจะใช้โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเพิ่มเติมนะครับก็ ชัดเจนเลยนะจะมีข้อสรุปได้ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้
ครับ
นะฮะ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับนายกยิ่งลักษณ์นะฮะแต่ไม่ได้ผ่านที่ประชุมครม.แต่เป็นข่าวในต่างประเทศนะครับวันนี้ว่าเขามีรายงานว่า ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอนะฮะพระเอกฮอลลีวูดชื่อดังเลยนะครับอายุ สามสิบแปด ปีได้ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเข้าร่วมรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและระดมการสนับสนุนยุติการฆ่าช้างฆ่าแรดและเสือเพื่อเอาหนังเอากระดูกเอางาเอานอแรดและอวัยวะส่วนอื่นๆของสัตว์ป่าผ่านโครงการใหม่ของกองทุนเพื่อสัตว์ป่าโลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะครับในใช้ชื่อใช้ชื่อว่า Hands off my Parts หรืออย่ายุ่งกับ อวัยวะของฉัน
อืม
นะฮะ ข่าวจากต่างประเทศบอกว่าพระเอกหนุ่มดิคาปริโอในฐานะสมาชิกของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ได้ส่งอีเมลส่วนตัวถึงบรรดาผู้สนับสนุน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะคนดังในแวดวงบันเทิงทุกคนบุคคลผู้มีชื่อเสียงทุกคนเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเข้าร่วมรณรงค์ในประเด็นนี้ด้วยการเป็นกระบอกเสียงและก็ลงชื่อในคำร้องออนไลน์เรียกร้องให้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจากไทยแลนด์เนี่ยนะฮะช่วยออกกฎหมายห้ามค้างาช้างทุกรูปแบบในประเทศไทย การค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายเป็นอันตรายเร่งด่วนที่สุดที่เสือแรดและช้างกำลังเผชิญอยู่สัตว์พวกนี้กำลังถูกฆ่าตายทุกวันทุกวันเพื่อตอบสนองความต้องการอวัยวะของพวกมันที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆประชากรสัตว์พวกนี้ตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ถ้าเราไม่ลงมือยุติการค้าผิดกฎหมายทันทีผมกำลังเข้าร่วมกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ และองค์กรอื่นๆเรียกร้องรัฐบาลไทย แสดงความเป็นผู้นำด้านการอนุรักษ์ช้างด้วยการปิดตลาดค้างาช้างก่อนที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจากการประชุมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกประเทศเพื่อหารือเรื่องการค้าสัตว์ป่าในเดือนมีนาคมนี้เดือนหน้านี้นะครับ
ครับ
ก็มีข่าวว่าเมื่อปลายเดือนมกราคมนะครับดิคาปริโอเขาได้แสดงไทยทำหนัง สามเรื่องในสองปีพอเสร็จแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่เยอรมนีนะฮะเขาบอกว่าเขาเหนื่อย แล้วเขาก็จะหยุดการแสดงก่อนนะฮะเขามีแผนอย่างอื่นที่อยากจะทำเขาอยากจะช่วยโลกผมจะเดินทางไปทั่วโลกเพื่อทำสิ่งดีๆให้กับสภาพแวดล้อมบ้างนะฮะโดยโครงการนี้ Hands Off My Park เป็นความริเริ่มล่าสุดในการเคลื่อนไหวรณรงค์ระดับโลกของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เพื่อกระตุ้นเตือนปัญหาการค้าสัตว์ป่าว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรงที่มีผลกระทบอย่างกว้างไกลต่อสัตว์ป่าและชุมชนทั่วโลกนะครับ
ครับ
แล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศยังบอกด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดค้างาช้างเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นแรงขับสำคัญให้เกิดการล่าและลักลอบค้างาช้างด้วย
อืม
นี่ฮะประเทศไทยนะครับ
ครับ
ข่าวบอกว่า กฎหมายของประเทศไทยที่อนุญาตให้มีการค้างาช้างบ้านในประเทศถูกใช้ประโยชน์ด้วยการนำผลิตภัณฑ์งาช้างแอฟริกันมาสวมขายผ่านร้านค้าปลีกหลายร้อยแห่งทั่วประเทศนี่ฮะและเรากำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ด้วยนะครับ
ครับ
สามถึงสิบห้า มีนาคม
อืม
ซึ่งเจอเข้าไปดอกนี้นี่โอ้โหหนักเลยนะ
ใช่
คือคือลำพังเนี่ยนะครับเอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ออกแถลงการเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าโอ้โหพระเอก
อืม
ใช่
พระเอกดิคาปริโอพูดเนี่ย
ครับ
แล้วเขาส่งอีเมลแล้วเป็นข่าวเนี่ย ผมว่ามันมัน
มีน้ำหนัก
มันมีน้ำหนักแล้วมันตีฆ้องร้องป่าวได้ดัง
ใช่ใช่
นะฮะนี่แหละฮะทีนี้ก็คือเอาละสิ กระทรวงทรัพยากรสิ
ครับ
ใช่
รัฐบาลจะทำยังไงนะฮะนี่พระเอกเขาระบุเลยเขาเรียกร้องมาถึงท่านนายกโดยตรงเลยนะฮะว่าท่านต้องทำอะไรแล้วขนาดเขาเป็นพระเอกเนี่ยเขายังหยุดพักการแสดงหนังเพื่อที่จะมารณรงค์เลย
ครับ
นะฮะ
อีกสักเรื่องหนึ่งนะฮะที่มีไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้คุณวัยยิ่งทองบือ เป็นที่ปรึกษาเครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมนะครับพร้อมกับเครือข่ายนี่ไปยื่นหนังสือให้กับคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
ครับ
ก็ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คือคุณธานินทร์สุภาแสนเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะกำชับให้ตำรวจดำเนินคดีเกี่ยวกับกรณีที่มีสองผัวเมียทำร้ายเด็กอายุสิบสองชาวกะเหรี่ยงนะฮะจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะฮะเครือข่ายชาวกะเหรี่ยงเนี่ย ในหนังสือเขาก็ขอประนามณทีแตงอ่อนกับรัตนากรปิยวรธรรมนะฮะสองผัวเมียที่ทำร้ายเด็กหญิงชาวกะเหรี่ยงนะครับถือว่าเป็นการทารุณกรรมอย่างโหดเหี้ยมนะฮะ โหดร้ายทารุณที่มนุษย์ มิกระทำต่อกันไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ใดก็ตามนี่นะฮะแล้วก็ขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ เร่งกำชับตำรวจให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
จนถึงล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับตัวสองผัวเมียนี้ได้นะฮะ
อืม
ก็ยังต้องไล่ล่าจับกลุ่มต่อไปนะครับส่วนน้องอายุสิบสองนะครับในวันพรุ่งนี้ยี่สิบกุมภาพันธ์ก็จะถูกส่งตัวมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลรามาในกรุงเทพ
อืม
นะฮะ
ครับ
นี่สองคนนี้นะฮะทารุณกรรมเด็กอย่างโหดเหี้ยมเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณที่มนุษย์ไม่กระทำต่อกันไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนก็ตามแต่นะฮะ
ครับ
สองคนนี้นะฮะ อ่ะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ
เชิญร่วมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัลประจำสัปดาห์จากชาร์ปไทย เทคโนโลยีชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ใดบ้างในประเทศไทย ร่วมสนุกโดยพิมพ์ข้อความในทวิตเตอร์ แอท ชาร์ป อันเดอร์สกอร์ไทย พร้อมติดแท็กชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์หรือ KNation หรือพิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ พร้อมติดแท็กชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์หรือ KNation แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ ศูนย์หกหกหก